ก็สวัสดีครับพบกับผม ที เร็ก Channel ตามเคยนะผม วันนี้ผมจะมาสอนบอก map นะครับผม map แรกจะเป็น map ทุ่งเหม็นเน่านะครับผม บอกกันยังไงไปดูกันดีกว่านะครับ อันนี้บางคนเขาคิดยังไงผมไม่รู้หรอก แต่ผมจะเอาพระอาทิตย์เป็นหลักครับตรงนู้น โอเค งั้นเรามาลองกันดีกว่า อ่า ถ้าผมปาไปทางนู้นก็คือสายบนนะครับ ตรงหมูอ่ะ เวลาเล่นก็คือเล่นตรงหมู ไม้หมูอะไรประมาณนี้นะครับ คือสายบน ตรงนี้ก็คือประมาณขวาบนนะครับผม อ่ะ ถ้าผมปาไปทางนู้นก็คือล่างขวานะครับผม เนี่ยล่างขวานะครับ ถ้าเราปาไปทางนู้นก็คือซ้ายล่างครับผม เห็นไหม โอเค ตรงนี้จะเป็นซ้ายกลางครับผม เนี่ยเอาบานเหล็กมาอยู่ตรงกลางเป็นหลัก ตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อขวากลางนะครับผม นี่ครับเราหันนี่เลย เห็นไหม เราจะรู้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ด่านต่อไปดีกว่า โอเค งั้นเรามาบอกแมปกันตรงที่โปรแกรมตัวนี้แล้วกันนะครับ ตะกี้จะเป็น อ่า อย่างนี้นะ บ้านเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดง บ้านเล็กคือสีแดง สีน้ำเงิน อ่ะ สีแดง สีแดงคือพระอาทิตย์นะครับ สีน้ำเงินคือ เอ่อ บ้านเล็ก เนี่ย ถ้าเรามองไปทางนี้ใช่ไหม ปุ๊บ จะเป็นสายบนนะครับ เนี่ย คือสายบน ตรงนี้คือกลางบนนะ เนี่ย คือเป็นแผนที่สี่เหลี่ยมเลย ตรงนี้จะเป็นขวาบนนะ ตรงนี้จะเป็นกลางล่างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นล่างขวานะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นล่างซ้าย อ่ะ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ กลางซ้ายผม ตรงนี้จะเป็นกลางขวา เนี่ย ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนี้เลย บอกแมปนะครับ อ่ะ เรามาที่ด่านนี้กันดีกว่า <coughs> ด่านนี้ก็ดูยังไงอะ ตรงนี้มันไม่ติดอะ เพราะว่ามันอยู่ไม่สุดของแมป เนี่ย ตรงเนี้ยคือโซนบ้านเล็กอะ ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นตรงกลางเห็นปะ อ่ะ บ้านเล็กอยู่ข้างล่างเสมอ บ้านเล็กอยู่ข้างล่างเสมอนะครับ ข้างบนจะเป็นบ้านใหญ่เสมอนะครับ เนี่ยเรามองอีกปุ๊บ เรารู้เลย อ่ะ ผมปาทางนู้นคือขวาบนนะครับ เห็นไหม บอกแมปง่ายๆ ตรงนู้นจะเป็นซ้ายบนนะนะครับ ถ้าตรงนู้นจะเป็น เอ่อ ออกซ้ายกลางนะครับผม ตรงนู้นออกจะเป็นซ้ายล่างนะครับผม ตรงนู้นจะเป็น เอ่อ กลางล่างนะครับ ตรงกระหังหลบจะเป็น เอ่อ ขวาล่างนะครับผม ขวาล่าง ตรงนู้นจะเป็น เอ่อ ขวากลาง ตรงนู้นจะเป็นขวาบน เนี่ย คือการวิธีการบอกแบบนะครับผม มีประมาณเนี้ย โอเค งั้นเดี๋ยวไปด่านต่อไปนะครับผม โอเค เอามาบอกกันในโปรแกรม Paint ด่านตะกี้ดีกว่านะ ตรงนี้จะเป็น อ่ะ บ้านเหล็กสีแดง บ้านเหล็ก ใหญ่ไปวะ อ่ะ อ่ะ อันนี้คือบ้านเหล็ก สีแดง สีแดงจะเป็นบ้านใหญ่ สีน้ำเงินจะเป็นบ้านเล็กนะครับ น้ำเงินบ้านเล็ก อ่ะ เล็ก อันนี้ใหญ่ <laughs> ก็ประมาณเนี้ย เล็กกับใหญ่ โอเค สีส้มจะเป็นกระหังลมนะครับ กระหังลมจะอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นลานประหารนะ สีเหลืองเป็นลานประหาร นะครับ อ่า สีน้ำเงินจะเป็นหลังร้าน เนี่ย คือหลังร้าน บอกแมปก็คือ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นล่างขวานะ เห็นไหม อันนี้คือล่างขวา อันนี้คือกลางล่าง อันนี้คือล่างซ้าย อันนี้คือกลางซ้ายนะผม อันนี้คือบนซ้าย เนี่ย ตรงเนี้ยคือลานประหารจะอยู่กลางซ้ายนะ อ่ะ บ้านใหญ่จะเป็นบน บนกลาง ตรงนี้จะเป็นบนขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นขวากลางนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาที่ด่านต่อไปเลย ด่าน Raccoon City ตรงนี้จะเป็นห้องเทพนะ เห็นไหม เนี่ย คือห้องเทพ เนี่ย วนห้องเทพเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง เนี่ย นี่คือห้องโถง เนี่ยที่เราอยู่กันคือห้องโถง เห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นห้องยาวนะผม เนี่ย คือห้องยาว อันนี้คือห้องยาวครับ เห็นไหม นี่คือห้องยาว อันนี้จะเป็นหลังสวน เนี่ย หลังสวน เนี่ยที่เราเล่นอยู่คือหลังสวน เนี่ยที่เราอยู่ก็คือหลังสวน เนี่ยตรงนี้คือหลังสวนนะครับ เนี่ยที่เราเล่นอยู่คือหลังสวน เนี่ยที่เราเล่นอยู่คือหลังสวนนะครับ เราเราไปที่ด่านฮอดีกว่า อันนี้คือจะเป็น เอ่อ ฮอนะผม เนี่ย อันนี้ฮอเปิด อันนี้คือด่านฮอ ตรงนี้คือฮอนะ วิธีบอกแมปคือบอกยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูไทย ไทย ไทยเรื่องนี้ครับผม อ่า อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะ อันนี้คือห้องสมุด แต่ถ้าเป็นอีกด่านหนึ่งก็คือมันจะเปิดหลังห้องสมุด เขาเรียกว่าลอง เอ่อ หลังห้องสมุดนะครับผม บอกแมปอย่างนี้ บอกแมปยังไง เอ่อ สมมตินะผมหันอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ คือตรงสวนเนี่ยเป็นล่างขวานะ เนี่ยคือล่างขวา ก็คือล่างขวา แต่ถ้าเราไปที่บนขวาใช่ไหม นู่นบนขวาจะอยู่ตรงนู้น อ่ะ บนซ้ายจะอยู่ตรงนู้น ก็คืออย่างเงี้ยครับบอกแมป ถ้าผมหันทางนี้ปุ๊บจะเป็นซ้ายล่าง ถ้าไปทางนู้นอ่ะ ถ้าหันไปทางนู้นคือเป็นขวาล่าง อันนี้คือวิธีการบอกแมปและคูซิตี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผม โอเค งั้นเรามาบอกแมปกันดีกว่านะครับ อ่า สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ มันจะเป็นด้านนี้ โอเค ประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นห้องยาว เนี่ย ประมาณนี้นะ ขอแป๊บนึงนะ โอเค เนี่ย ประตูทางออกจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ชี้ไปห้องยาว อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นที่วน อ่ะ อย่างนี้นะ ประมาณนี้ อาจจะเขียนโง่หน่อยนะ คือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ประตูทางออก อ่ะ ประตูทางออกจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้คือประตูทางออกนะ ถ้าผมไปอย่างนี้คือบนซ้าย อ่ะ ตรงนี้ก็คือบนขวา ห้องยาวจะเป็นซ้ายล่างนะผม เอ้ย ห้องเทพเป็นซ้ายล่าง ห้องยาวจะเป็นขวา ขวาล่าง หลังสวนจะเป็นล่างขวา เนี่ย ก็คือบอกแบบประมาณนี้ ผมเขียนอาจจะไม่เข้าใจนิดนึงนะ อาจจะงงหน่อยด่านนี้ งั้นมาที่ด่านเกมต่อไปเลย ด่านเกมเอาไปที่บ้านเล็กก่อนนะครับผม ไปไปไปห้องใต้ดินก่อน อันดับแรก ในห้องนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ่ะ เจอห้องใต้ดินแล้ว อ่ะ เราด่านเกมบอกกันยังไงเอ่ย เนี่ย เราหันมาทางนี้ใช่ปะ ไม่ใช่หันอย่างนี้นะ เนี่ย ดูตรงบันไดเห็นปะ บันไดมันชี้ทางตรงใช่ปะ เนี่ย เราอยู่ล่างขวา เห็นปะ ล่างขวา โอเค อ่า ไม่ใช่ดิ ใช่ไหม ข้างบน อ่ะ เราเอาเราเอาเป็นล่างขวาแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ล่างขวา เพราะว่ามันติดกับบันได ตามที่บอกตอนแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราปาไปทางนู้นปุ๊บไปนู่นก็คือบนขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นบนซ้าย เห็นไหม ถ้าเฉียงหน่อยก็จะเป็น อ่า บนซ้าย อันนี้คือซ้ายล่าง อันนี้ขวาบน ก็คือบอกแบบประมาณนี้ เดี๋ยวผมเขียนไว้ง่ายๆดีกว่า อ่า สี่เหลี่ยม โอเค เราอยู่กันตรงนี้นะ สีแดง เนี่ย เราหันมาครึ่งนี้คือขวาบน ถ้าเราอยู่ตรงจุดนี้ก็คือล่างขวา เมดเบนอยู่บ้านขวา หรือห้อง วี หรือว่าบ้านใต้ดิน ถ้าเราไปทางนี้คือไปบนซ้าย อันนี้บนกลางนะ อันนี้คือซ้ายล่างผม ตรงนี้จะเป็นตรงกลางเนี่ย ตรงกลาง ตรงกลางแมป เนี่ย ประมาณเนี้ย ด่านนี้ก็มีประมาณนี้แหละ นะครับ โอเค เรามาด่านนี้กันดีกว่า ด่านนี้ก็จะบอกยากนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่มั่นใจมาก เหมือนกันนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็น อ่า ข้างล่างนะ เนี่ยคือท้ายแมปคือข้างล่าง เห็นไหม เพราะว่ามัน มันดูโล่งๆ เห็นไหม มันดูเหมือนแบบบ้านเล็กอะ ตรงนี้มันจะมีหน้าต่างอันหนึ่งเห็นนะ ที่วนอันหนึ่งเหมือนบ้านเล็กอะ เห็นปะ มีตู้ด้วย ปกติใต้ดินมันจะเกิดตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่เกิด เนี่ย เราหาทางนี้ปุ๊บ เรารู้เลย อ่ะ นู้นจะเป็นขวาบนนู่นอะ ขวาบน ถ้าตรงนู้นจะเป็นซ้ายบนนะ ตรงนู้นจะเป็นบนกลางนะผม โอเคเนี่ย คือบอกแบบ ด่านนี้ อันนี้มันต้องเขียนนะ น่าจะเข้าใจนิดหนึ่งคร่าวๆ ถ้าใครจำแมปได้ก็โอเคก็ดีหน่อยนะครับ โอเค งั้นมาด่านนี้กันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นกลางแมปเห็นไหม ตรงเนี้ย อ่ะ เราหันอย่างนี้ดีกว่า น่าจะง่ายกว่า เนี่ยที่ผมอยู่ก็คือล่างกลางนะ นะครับ ก็คือตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเล็กนะตรงเนี้ย ถ้าผมมองนะ อ่ะ ถ้าผมไปข้างหน้าปุ๊บจะเป็นบน บน บนกลางนะ ถ้าเฉียงไปหน่อยก็จะเป็นบนขวา แล้วก็เฉียงไปหน่อยนู่น ออกบนซ้าย ก็คือด่านจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตรงนี้คือกลางแมป คือด่านนี้ผมบอกไม่เป็นอ่ะ พูดตรงๆนะ มัน มัน มันเยอะมากอ่ะ มันปวดหัวมากเลย จำแมปไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ด่านต่อไปดีกว่านะครับ โอเค งั้นเรามาที่ด่านโรงเรียนกันดีกว่านะครับ ในโรงเรียนตรงนี้จะเป็น เอ่อ ซ้ายล่างนะ เห็นไหม ตรงตามบันไดเลย ซ้ายล่าง เห็นไหม ถ้าเราไปทางนู้นก็คือขวาล่าง เห็นไหม ตรงนู้นจะเป็นบนซ้ายนะ เนี่ยคือบอกแบบง่ายมากด่านนี้ ก็บอกประมาณนี้แหละ หรือถ้าเราไปตรงกลางแมป บางทีก็จะบอกว่า เออ ซ้าย ซ้าย ซ้ายบน ซ้ายบนตรงนู้นนะ แต่อยู่ข้างบนก็เรียกว่าซ้ายบน แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง อะไรว่าไป ซ้ายบนชั้นสอง เนี่ย คือขวากลางชั้นสอง ตรงนู้นขวาบนชั้นสอง อะไรเงี้ย คือ หรือว่าจะเป็นขวาบนชั้นหนึ่ง เนี่ย ที่เราอยู่คือชั้นหนึ่งนะ อย่างสังเกตตรงพื้นเนี่ยนะ ตรงกลางแมปจะไม่มีพื้นนะ นะครับ ก็คือมันจะมีประตูซ้ายขวา อันนี้คือวิธีการบอกแมปของปฐมมิตรวิทย์ของผมนะ โอเค งั้นมาด่านที่ด่านของไมเคิลนะครับผม เราจะบอก map ของไมเคิลยังไง ไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับ เอ่อ บ้านเล็กจะอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม อ่ะ เราเรียกตรงนี้ว่ากลางล่างนะ เข้าใจไหม ถ้าผมปาทางนู้นก็คือบนขวา ถ้าปาทางนู้นก็คือบนซ้าย เห็นนะ นู่นไปนู่นเลย แต่ตรงที่เครื่องเสร็จอะคือบนซ้าย แต่ถ้าเราปาทางนู้นก็คือซ้ายกลางนะ ตรงนู้นก็คือขวากลาง เนี่ยสังเกตที่ถนนนะเห็นไหม ตรงถนนคือแมปตรงกลางเนี่ยคือทั้งหมดเลย ตรงเนี้ยคือกลางนะครับ เห็นนะ คือกลางหมดเลย ถ้าผมปาไปทางนู้นก็คือ อ่ะ ออกซ้ายล่างนะ อ่ะ มองนี้ซ้ายล่าง เนี่ย ผมปาทางนู้นก็คือขวาล่าง ตรงนี้จะเป็นบ้านใต้ดินนะ ตรงนี้คือบ้านใต้ดิน ตรงนี้ เอ่อ บ้านฝั่ง บ้านสองชั้นที่บนขวา นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบ้านใต้ดินเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่เปิด ปิดไปแล้ว ล้างไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นซ้ายบนสองชั้นเหมือนกันนะครับ โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผม เดี๋ยวไปที่แมปต่อไปเลย โอเค งั้นมาด่านนี้กันดีกว่า บอกกันยังไงเอ่ย ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใต้ดินนะ ก็คืออย่างนี้เลย จะมีใต้ดินข้างล่าง เห็นไหม เนี่ยใต้ดินจะอยู่ตรงนี้ หรือขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ ตรงนู้น เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นอีกฝั่งได้ นี่คือบ้านใต้ดิน อันนี้คือบ้านเล็ก อ่ะ บ้านเล็ก บ้านใหญ่จะเป็นโรงเรียนเห็นไหม ก็คือตรงเนี้ยคือล่างขวา เรามองเนี้ยคือล่างขวา บ้านเล็กอยู่ล่างขวา เพราะว่าทำไมถึงบ้านขวา อ่า มันติดกำแพงตรงนี้เห็นไหม แล้วก็บ้านใหญ่จะอยู่ตรงนู้นด้วย นะครับ แต่ถ้าเราไปปุ๊บ ตรงนี้คือบ้านสองชั้น อันนี้คือบ้านสองชั้นนะ โอเค อันนี้คือบ้าน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลานจอดรถบ้านสองชั้น ประมาณนั้นอะ เขาเรียกว่าบ้านอะไรอะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้ก็พิมพ์มาใต้คลิปแล้วกัน ตรงนี้คือบ้านใหญ่ ที่ผมมาคือบนซ้ายนะ ตรงนี้คือบนซ้าย ทางนู้นคือบนขวานะ นะ บนขวา อันนี้คือวิธีการบอกแบบของด่านนี้นะ จะมีบ้านเล็กบ้าน เอ่อ บ้านเล็กบ้านใหญ่ บ้านใหญ่จะเป็นโรงเรียนข้างๆผมนะครับ บ้านสองชั้น แล้วก็บ้านใต้ดินนะครับ เราไปที่ด่านต่อไปดีกว่า โอเค เรามาช่วงด่านสุดท้ายกันดีกว่านะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะติดกับกำแพงเห็นไหม เนี่ย เราจะได้รู้เลย ง่ายสุดมากตรงเนี้ย มันเล็กจะอยู่ล่างขวาเลย เห็นไหม ตรงนี้จะเป็น อ่ะ ล่างขวา ก็เกือบล่างอ่ะเห็นไหม ตรงนู้นจะเป็นเอ่อซ้ายบนนะ ถ้าผมชี้ไปทางนู้นน่ะ บ้านใหญ่จะอยู่ข้างบนนะ ถ้าเรามองจากตรงนี้อ่ะ เห็นปะอ่ะ ตรงนู้นจะเป็นขวาบน นู่นเลย ตรงนู้นจะเป็นเอ่อออกซ้ายล่างนิดนึง เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นกลางล่างนะ มันจะเป็นห้อง อันนั้นคือขวากลางนะ ตรงนี้ก็คือตรงกลาง เนี่ย ถึงบ้านใหญ่ตรงกลาง ก็ประมาณเนี้ยคือวิธีการบอกแมปนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือให้โอนค่าขนมก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ